ญาญ่าอุรัสยา
อืม
ก็เคยโดนจับตามองค่ะ เรื่องที่ว่าเธอเปิดศึกเกาเหลากับเพื่อนร่วมช่องนะคะสำหรับญาญ่ากับคิมเบอร์ลี่นะคะ
คิมเบอรี่อืม
แต่ซึ่งก่อนหน้านั้นมีแฟนคลับของคิมเบอร์ลี่เนี่ยไปถล่มด่าญาญ่าในอินสตาแกรม
อืม
บอกว่าไม่เหมาะจะเป็นนางเอกคู่บุญกับณเดชน์เลยแม้แต่น้อย เนื่องจากว่าคนเนี่ยหันไปจับเป็นคู่จิ้นระหว่างคิมเบอร์ลี่กับณเดชน์แทน
อืม เขาเล่นเรื่องแรงปรารถนาด้วยกันไงคู่นั้นน่ะอืมนะ
ใช่ แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่ได้มีเกาเหลาอะไร
อืม
ล่าสุดค่ะมีพรายกระซิบมาว่าญาญ่ากับคิมเบอร์ลี่กำลังซัดเกาเหลารอบสองเพราะว่าทั้งคู่กำลังแข่งกันดัง เนื่องจากว่าแข่งกันเป็นนางเอก number one คนใหม่ประจำช่อง ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
อืม
เดี๋ยวต้องไปถามคราวนี้ไปถามญาญ่าบ้าง ส่วนอีกประเด็นหนึ่งล่าสุดก็คือน้องชมพู่ค่ะ แอบถ่ายรูปญาญ่ากับณเดชน์กำลังคุยกันกระหนุงกระหนิงนอกจอซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นการถ่ายละครหรืออะไรเลยด้วย ในห้องแต่งตัวในงานฉลองครบรอบ
อืม
สี่สิบสาม ปีของช่องลง ไอ จี ก็ไม่รู้ว่าแบบนี้เป็นการ confirm ความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือเปล่า
อ่าไอ้แล้วเธอบอกว่าไงนะตอนนั้นเธอรู้มาว่าอะไรนะที่เธอบอกอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะที่เธอบอกคู่นี้เขาเป็นแฟนกันจริงๆเธอบอกว่า
ไม่ได้พูด
confirm อย่างนี้เลยนะ
ไม่ได้พูด
ยิ่งกว่าหมอกิจอีกนะเธออะ
<laughs>
confirm นะอ่ะไปฟังญาญ่าดีกว่า
ไปฟังญาญ่าเองดีกว่าค่ะ
จริงเหรอ อย่าเลยค่ะ คือ คิมเป็นคนหนึ่งที่หนูถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด เป็นคนที่แบบหนูปรึกษาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่ามาแบบทำข่าวเกาเหลากันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนที่หนูรักมากๆจริงๆค่ะ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรสาเหตุมาจากอะไรถึงได้พูดแบบนี้คะมีข่าวแบบนี้
หนูว่าคนที่เขียนไม่น่าจะเป็นแฟนคลับของคนใดคนหนึ่งแน่นอนค่ะ
เราเราไปไหนมาไหนกันน้องเขาบ่อยไหมคะคิมอ่ะ
บ่อยบ่อยมากค่ะ คือแบบ ยังไงอะคะหนูติดหนูติดเขาเหมือนกันนะคะ ก็พยายามไม่ไม่คิดอะค่ะคือทั้งสองคนรู้ว่าอะไรเป็นยังไงก็ ละเลยค่ะมันไม่ได้มันไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลยค่ะ
เมื่อกี้นี้ล่าสุดเลยพี่ชมพู่แอบถ่ายรูปเรากับณเดชน์แล้วก็มาลงอินสตาแกรม
จริงเหรอคะ
อ่ะดูไหมดูไหมแล้วก็แซวใต้รูปเปิดให้ดู
จริงเหรอยังไม่
ใช่ แป๊บนึงนะคะ
แต่วันนี้วันนี้
แต่วันนี้เราเหมือนพอคนเห็นแล้วคิดว่าเอ๊ะคู่นี้มีอะไรแน่ๆ
อ๋อพี่เขากำลังแกล้งหนูอยู่
พี่ชมพู่เขาเขียนใต้ภาพเหมือนเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ยังไงคะยังไง
เอ่อแต่งหน้าในในที่เดียวกันนะคะ ถ้าหนูไม่คุยกับพี่เขาหนูก็ไม่มีคนคุยด้วยแล้ว
เขาแกล้งเราคนเดียวหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะถามใครก็ได้ที่อยู่ในห้องนั้นโดนแกล้งหมด
มันเหมือนเป็นการว่าชมพู่มา confirm ความสัมพันธ์เลย
ไม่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 ก็สนิทอะเนาะหนูสนิทกับพี่ณเดชน์พอสมควรเพราะว่าทำงานด้วยกันบ่อย มันก็ต้องมีอะคุยกันบ้างอะไรบ้าง
อ่าก็แหมก็สนิทแหละมันก็ต้องมีคุยกันบ้างนะคะ
ใช่ อืมไม่จริงเลยไม่จริงเลยข่าวเกาเหลาเนี่ยไปเอามาจากไหน
ส่วนเขาเกาเหลาไม่ใช่เรื่องจริง
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ส่วนที่คุยกับณเดชน์ก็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 แหม
ณเดชน์ ก็คนรู้จักกันคนสนิทกันก็ต้องคุยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่เล่นละครด้วยกันเออนะเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมาก
ช่องเดียวกันเนอะทำงานด้วยกันเนอะเออใช่